โอ้ยโดน อะไรอ่ะ โอ้ปูดำครับ นี่แบบนี้เขาเรียกกระบอกบ้านครับ โดนอีกแล้วครับ อู้ตัวนี้โต
ตัวใหญ่ดีตัวนี้
โอ้ ปูใบ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆนะนะ เอฟ ซี ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชน์ แล้วก็พรานมิตรอยู่ด้านหน้านะ วันนี้แม็กไม่ได้มานะครับ เราจะมาลอยอวนกัน อ่า ตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงเช้าครับ ก็ท้องฟ้าเนี่ยเมฆครึ้มๆ เหมือนจะมีฝนครับเนี่ย แต่ว่าแดดยังไม่โผล่มานะ เมฆบังกับบรรยากาศกำลังดีเลยครับ ไม่ร้อนนี่ ก็เดี๋ยวตามไปลุ้นไปชมไปเชียร์ด้วยกันนะครับว่า คลิปนี้จะได้เรื่องไหมนะครับ จะพอได้กับข้าวบ้างไหม ก็มาหากินกันฮะ <laughs> ในพานเตรียมตัวแล้วนะ นี่ให้ดูฝั่งนี้ครับ บรรยากาศ ทะเล เขาเรียกอะไร คลื่นเงียบมากๆครับ คลื่นไม่สูงเนาะ บรรยากาศดีเลย เดี๋ยวมาเริ่มกันครับ มาในพาน วันสองหัวใช่ไหมวันนี้
สองหัว เอามาสองหัว
<laughs> เอามาสองหัว วันนี้เราจะลอยนะ ลอยอวนให้ไปตามคลื่นตามลมเลยครับ แล้วก็เวียนกู้เอา เมื่อกี้ปลาวิ่งชนสนั่นเลยนะ ไม่แน่ใจติดหรือเปล่านะครับ <laughs> เสร็จเรียบร้อยครับ ปล่อยเลย ปึ้ม นี่ ลอยไปครับ ก่อนจะเข้าฝั่งในพาน เดินกลับมาบอกว่ามีโดนนะ ปลาอะไรอ่ะ นู่นนู่นนู่นดิ้นอยู่นู่น เอาปลดซะก่อนเลยครับ โอ้กระบอกเหรอ
บอกได้
ออกใต้ เมฆครึ้มๆเหมือนจะมีฝนนะในพานเนาะ
อืม
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ขอให้ปลาติดอย่างเดียวครับ แม่มาแล้วนะตัวแรก เนี่ยกระบอกใต้ตัวมันจะป้อมนะในพานเนาะ
อืมตัวจะ
แล้วหางมันจะเหลือง อ่า
ขีบมันจะเหลือง
<laughs> มาแล้วครับหนึ่งตัว ก็เดี๋ยวไปปล่อยอีกหัวนึงก่อนครับ โอ้ นู่นดูครับ สวยเลย ลุงกินน้ำนะ เสร็จเรียบร้อยครับหัวนี้ แล้วก็เหมือนเดิม ปล่อยทุ่นลอยครับ นี่ ก่อนเข้าฝั่งในพานบอกติดอีกแล้วนะครับ ปลาอะไรอ่ะอู้ หูตัวนี้ตัวใหญ่ กระบอกใต้
บอกใต้
เอา ดูครับโอ้โอ้โอ้ เนี่ย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมาลุ้นกันฮะยาวๆวันนี้ <laughs> แต่นี่เอาซะก่อนนะ เห็นคาตาอย่างนี้ฮะ
เอาซะก่อนจะหลุด
โอ้ยไซส์ดู กำ ถนัดมือกันนะอย่างนี้นะนายพันนะ เอา ตัวที่สอง <laughs> ดู อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปพักกันสัก ยี่สิบนาทีครับ เดี๋ยวลงมาลุ้นด้วยกัน แดดออกแล้วครับ เดี๋ยวไปดูรอยแรกกันว่า ได้เรื่องหรือไม่ได้เรื่องครับผม เฮ้ยโดน
โอ้
อะไรอ่ะ โอ้ปูดำครับ เอา ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เอายังไงในพานปลด <laughs> จับดีๆนะ
กดยังไงมันที่นี่
<laughs>
โอ้โหรู
โอ้ปูติดนี่ไม่ต้องห่วงครับกัดอวนแหลกหมดอะ
รูเบลเลอร์เลย ดำ
<laughs> ปูดำนะ ดูครับ หลังจากปลดตัวมันออกแล้วนี่ มือทะลุได้อะ <laughs> อ่ะไปดูต่อครับ โอ้โดนอีกแล้วครับ อู้ตัวนี้โต
ตัวนี้ใหญ่
ใหญ่ครับ ปูกระเทยอีกแล้วนี่ อ่ะ
ช่วยหน่อยกลับที่นู่น
ปึ๊บ นี่ดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหอวนขาดรูเบลเลอร์เลยครับ
เฮ้ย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  จอดตรงไหนก่อนวะ
อ่ะ
อือ
อ่ะ
โอ้ย
โอ้รูเบลเลอร์เลยครับขาด สองตัวติดๆเลยนะ แต่ถ้าได้สักสิบโลก็ดีนะ <laughs> จะได้ซื้ออวนใหม่ครับ ไซส์แบบนี้นี่ท้องตลาดก็กิโล สองสามร้อยอะครับ
สามร้อยแน่ๆอยู่แล้วไซส์เนี่ย
อืม แล้วแน่นขนาดนี้ไม่ต้องห่วง นี่ <laughs> อ่ะ
ไซส์นี่กิโลสามร้อยแน่ๆอยู่แล้ว
เออ แต่ว่าอวนก็หัวละพันกว่าบาทนะในพันนะ
อืม
<laughs> ใส่เข้าไหมเนี่ย
สิบโลก็พอได้อยู่
อ่ะเดี๋ยวใส่กล้าม อ่ะติด โอ้ยโดนอีกแล้ว
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอ้ตัวนี้ก็โตครับ โอ้ยหมานแต่ปูอะในพานวันนี้ ปูกระเทยทั้งนั้นเลยในพานนะ เนี่ยดู
อืม
โอ้แล้วแน่นๆไม่ต้องห่วงครับ ตัวที่เท่าไหร่สามเข้าไปแล้วในพาน
อืมตัวที่สามแล้ว
<laughs> ดูแน่นครับแต่ปิ้งกดไม่ลงอ่ะ อ่ะ นี่ นี่ครับ เก็บครับสต็อก <laughs> ในพาน สามตัวแล้วนะปูนะในพานนะ
สามตัวใหญ่ๆ
เออ อีกตัวหนึ่งครับเนี่ย ตัวที่สี่แล้วนะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยจับครับ ปูดำแบบนี้เนี่ยถ้าไม่หักกล้ามมันแล้วปลดเนี่ย อันตรายสุดๆครับ อ่ะ มา <laughs> เอาในพาน สี่ตัวก็เกือบจะโลแล้วมั้งเนี่ย
อืม ตัวโลฟ้าแล้วมั้ง
<laughs> โอ้ย เฮ้ยข้างล่างปลา อะไร
ใช่
เฮ้ย ของดีครับนี่ตัวแรก ปลาเห็ดโคน อ่า ทางใต้เรียกว่าปลาทรายนะครับนี่ ตราดเรียกปลาอีโคน <laughs> โอ้ของเด็ดของเด็ดในพาน มานะนี่
ปลาโคน
ปลานี้อยากได้เยอะๆใช่ไหมในพาน
อืม ของดี
ของดี อ่า ตัวแรกตัวแรก ตัวนี้ปลาอะไรครับ โอ้ปลากระบอก บอกใต้ครับ อ้าวนึกว่าตัวเดียวสองตัวคู่เลยนะในพานนะ
อืม ก็มีแต่บอกใต้เนาะแถวนี้
<laughs> ยังไม่เจอบอกบ้านเลยนะ
อืมแต่บอกบ้านไม่มีนะ
ในพานได้อะไรแล้วเนี่ย อะไรฮะ โอ้ ปูใบ โอ้นี่นี่นี่ใครไม่เคยเห็นครับ ถ้าเป็นชาวเลเนี่ย สมัยก่อนปูอย่างเงี้ย เขาจะหักเอาแต่กล้ามนะในพานนะ
อืมถ้าหากกระกรรม
กินแต่กล้ามนะครับเพราะตัวมันแข็งมาก แต่ปัจจุบันมันหายากขึ้นฮะ แล้วกินได้ทั้งตัวทั้งกล้ามแหละ ตัวใหญ่ด้วยเนี่ย <laughs> ปูใบปูใบ นี่
จับมันก็หดแล้วเนี่ย
<laughs>
มันไม่กัดมันผู้ดำเลย
อ่า จับง่ายครับตัวนี้
เอาไป
อุ้ยอุ้ยนี่นี่นี่ โอ้ใบปอใบปอโอ้โหตัวใหญ่เลยครับ <laughs> เนี่ย ปลาใบปอ นี่ <laughs> สวยงามครับ
ใช่ครับ
แกงส้มต้มส้มเด็ดมากนะปลานี้นะนายพรานนะ
อืม
อ้าว หัวอ้วนพอดีครับหัวนอกเนี่ย <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะ ดึงลงลึกหน่อยเพราะว่าน้ำมันเริ่มแห้งลงไปอีกครับ หมดนะ
หมด
อ่ะ ในระหว่างดึงอวน กำลังจะย้ายออกลึกหน่อยโอ้ วิ่งมาติด นี่แบบนี้เขาเรียกกระบอกบ้านครับ ตัวจะขาวแล้วก็หางจะออกสีเงินเงินน่ะ นี่ครับ แหมสวยงาม โอ้โอ้หนุ่มกระโดดอยู่นู่น ต่อเดี๋ยวหัวนี้ ย้ายเรียบร้อยละ เราไป ดูหัวที่สองกันครับ เผลอแป๊บเดียวในพาน <laughs> หัวนี้ขึ้นบกหาย
น้ำแห้งเลย
น้ำแห้งครับ อ่า เดี๋ยวไล่ปลดปลาแล้วเดี๋ยวต้องย้ายลงลึกหน่อย ปลากระบอกติดหลายตัวเลยเนาะ
อืม
นี่ บอกใต้ทั้งนั้นนะ
ใช่ กดก่อน
ในพาน
อืม
วางอวนบนบกเหรอ
อืม
<laughs>
แป๊บเดียวน้ำแห้ง
น้ำลงเร็วเนาะ พอดีหัวแรกเราไปปลดซะพักใหญ่ครับติดปู ก็เลย กลับมาไม่ทันหัวนี้ <laughs> ย้ายใช่ไหมเนี่ย
ย้ายย้าย ย้ายไปลึกๆหน่อย
เต็กเล้งค้างบกอยู่นี่นะในพาน <laughs> วางปลา วางปลาบนบกกันเฉยเลยเรา
เรื่องจิตค้างหมดเลย
<laughs> อืม อ่ะ ปลดไหมปลดได้ปะ ปลาแบบนี้ติดแต่ปากนะนายพาน
ตายเพราะปลากับพวกนี้
<laughs>
ฟัน
ฟันเรียงเป็นแถวเลยครับ หมาก็วิ่งเล่นกันสนุกสนานเลย ปึ๊บ สาวเก็บได้ครึ่งหัวก็ต้องดึงย้อนออกไปลึกแล้วครับเนาะ และไอ้ส่วนนี้ที่ยังไม่ดูนี่ดู โอ้ย เห็ดโคนครับตัวเบลเลอร์เลย แล้วนี่ ปูดำ โอ้ตัวใหญ่ครับเนี่ย เดี๋ยวต้องมาไล่ปลดฮะ เนี่ย นี่ตวงครับ ใหญ่มากตัวนี้ อ่ะดู โอ้ เดี๋ยวย้ายอวนให้เสร็จก่อนครับแล้วค่อยมาปลดกัน ตัวนี้ปลาหางเหลืองนะนายพันนะ
ทางเหรอ
<laughs> ย้ายอวนก่อนขึ้นบกใช่ไหม <laughs> เพิ่งจะได้มาไล่สาวปลดปลานะครับนี่ หางเหลืองหางเหลือง น้ำแห้งไวอ่ะโห
พักเดียวเอง เห็นมันมีจันนู้นเลย
<laughs> เนี่ยครับเราดึงออกมาข้างนอกเกือบจะเท่าเอวในพานละ มาทางฝั่งนู้น แล้วเราก็ไล่ปลดปลามากันเรื่อยๆครับ นี่ติดหลายตัว ตัวนี้เห็ดโคนนะ แน่ได้เยอะๆถึงจะสวยนะพันเนาะ
แต่ตัวโตๆอยู่นั่น
อืมตัวโตครับ
โตหน่อย
<laughs> อ่ะ นี่ตัวครับโอ้ ตัวใหญ่สวยเลย ถุงวนในพานเริ่มเยอะแล้วนะ โอ้ จะได้ครับวันนี้ ดูดูตัวนี้ครับ โอ้โหนายพราน ไอ้ที่จับอยู่นั่นแหละขี้กระตือนะ
เขียถือตัวนี้
แต่ที่สำคัญตัวล่างเนี่ย แม่ ใหญ่มาก ปลาเห็ดโคนอย่างไซส์อย่างนี้ ชื่นอกชื่นใจนะนายพรานนะ
อืมตัวใหญ่ดีตัวนี้
อืม แหมมา
มันเรื่องเลย
<laughs> ระหว่างนี้ก็ ขึ้นมาพักนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกู้กันอีกร้อยนึง แล้วก็จะเก็บอวนกลับกันแล้วครับ เพราะว่า แดดร้อนครับ ช่วงกลางวันเนี่ย ถ้าแดดร้อนน้ำร้อนปลาจะไม่ค่อยติดแล้วฮะ ในพานได้อะไรครับ <laughs> สาวเก็บมานะ ไม่ค่อยติดแล้วครับ พอ อ่า น้ำร้อนแล้วในพานแล้ว
อืม
นู่น อะไรอ่ะ โอ้ โอ้ อย่างนี้เขาเรียกปลาอะไรเนี่ย ปลาหางควายป่ะ ใช่ป่ะ
อืมเออ
นี่
หางควาย
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวจับตรงนี้ อ่ะ โอ้โห ตัวใหญ่มากนะในพานนะ ปลาหางควายครับ โอ้โห ในพานยัง ในพานยัง <laughs> พลิกดูซะก่อนนะ
เออมันเหมือนปลาช็อกเกอร์
เออ ใช่ ทรงมันนะนะ
อืม
นี่
แต่
ตัวใหญ่เลย
แต่นี้ไปย่างกินอร่อยนัก
<laughs> มันหนักใช่ไหมเราถ่ายปลาไว้ข้างบนซะ ซะก่อนนะครับ ก่อนลงมากู้นี่ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ไปสรุปปลากันอยู่ที่บ้านนะ ขาเดินกลับครับ มาเจอฝูงอะไรไม่รู้ดำมืดด้วยนะ ปลาอะไรสักอย่างครับ ลองดูนะ เฮ้ย ฝูงใหญ่มากครับ อ๋อ หัวตะกัว หัวเหล็กตะปู โอ้โห ฝูงเบ้อเร่อเลยนี่ ไม่โตหรอก ถ้าเท่ากับที่ติดอ้วนเนี่ย โอ้โห ดูเนี่ยที่ดำๆเนี่ย
มีแหทีนะ
อืม เนี่ยดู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 วิ่งเนี่ย แม้ถ้าเป็นปลาใหญ่เนี่ยเตรียมแล้วนะล้อมเลยนะ <laughs> ดำมืดไปหมดเลยครับ อ่ะไม่มีอะไรสรุปเป็นปลา หัว ทางตราดเขาเรียกหัวเหล็กตะปูใช่ไหม หรือบางทีเขาเรียกหัวตะกั่วก็ได้นะ อ่ะ เดี๋ยวกลับไปสรุปปลากันที่บ้านครับ ก็พอได้กินครับ สองสามมื้อสบายๆไม่ต้องซื้อแล้วก็ปลาดีๆทั้งนั้นเลยฮะ เห็ดโคนเนี่ยดู นี่ นี่ใบปอครับแล้วก็ปลากระบอกเนี่ย แล้วก็ยังได้ปูดำอีกสี่ห้าตัวครับ แล้วยังมีปูใบเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะเอาปูปลาชุดนี้เนี่ยไปทำเมนูอะไรก็ตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านของเรานะครับ ก็มาพบกับคุณยายนะยิ้มรอแล้วนะ ยายยิ้มก่อน เออ ยิ้มหวานอีกหน่อย <laughs> เอา ถืออะไรครับน่ะ
ปลากระปูจ้ะ
วันนี้จะทำเมนูอะไรครับ
แกงต้มปลากระปูกับหน่อไม้จ้ะ
หน่อไม้อะไร
หน่อไม้ดองจ้ะ
หน่อไม้แกงส้มปูกับปลาหน่อไม้ดองนะครับ อ่าไหนดูปูหน่อย ปูที่ไปวางอวนกันมานะนี่มันเยอะเลยยาย แน่นๆเลยเนาะ
จ้ะ
แล้วก็ ปลา ปลาเราเรียกปลาเห็ดโคนเนาะยาย
ปลาโคนกับปลากรอบ
แล้วก็มีปลากระบอก แล้วก็ไอตัวใหญ่ปลาอะไรครับ ปลา ใบปอป่ะ
จ้ะ
อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันครับ ก็เตาตั้งกระทะนะยาย
จ้ะ
จากนั้นจะละลายน้ำพริกแกงนะ
จ้ะ
อ่ะเอาเลยครับ น้ำพริกแกงที่ใช้เนี่ยเราก็ต้องใช้น้ำพริกแกงส้มนะยาย
จ้ะ
แล้ววันนี้เราจะส้มด้วยอะไรอะยาย
ต้มมะขามจ้ะ
มะขามเปียกเหรอ
จ้ะ
แล้วก็หน่อไม้ดองเนี่ยมันก็เปรี้ยวอยู่หน่อยๆอยู่แล้วนะยายเนาะ
จ้ะ
ใช้มะขามเปียกช่วยนะครับ พี่ๆน้องๆนะนะทางใต้เนี่ย เวลาผมแกงส้มชอบคอมเมนต์ถามว่าแกงส้มบ้านช่างไม่ใส่กะปิเหรอ ใส่นะครับแต่ว่า อ่าเราจะไม่ใส่แยกนะยายนะ
จ้ะ
เราจะใส่กะปิไปกับน้ำพริกแกงเลยใช่ไหมยาย
จ้ะปรุงน้ำพริกไปเลยจ้ะ
อ่าปรุงในน้ำพริกไปเลยครับเราจะไม่มาใส่กะปิแยก ก็เลยมันจะดูว่าเหมือนว่าไม่ได้ใส่กะปินะยาย <laughs> แต่ว่ามันอยู่ในน้ำพริกอยู่แล้วครับ น้ำแกงเดือดแล้วนะครับต่อจากนั้นยายจะใส่
ปลาจ้ะ
ยายจะใส่ปลาก่อนเลยนะครับ ปลาเห็ดโคนเนี่ยของเด็ดเลยครับ ปัจจุบันหากินยากแล้ว แล้วก็ปลากระบอก ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ โอ้ วันนี้ปลาหลากหลายเลยนะยาย <laughs> ตามด้วยปูใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็ใส่หน่อไม้ดองเลยเหรอ
จ้ะ
อ่า หน่อไม้ดองหรือว่าหน่อไม้เปรี้ยวนะครับ จากนั้นก็รอให้เดือดให้ปลาสุกนะยาย
จ้ะ
แล้วเดี๋ยวค่อยมาปรุงรสกันนะครับ น้ำก็เดือดจนปลาสุกแล้วนะยาย
จ้ะ
หอมมากๆครับ นี่ จากนั้นมาเริ่มปรุงรสกันนะ
จ้ะ
ใส่อะไรก่อนครับ
ต้มมะขามจ้ะ
ใส่ส้มมะขามเปียกนะ มะขามยายก็จะดำๆหน่อยนะ <laughs> ตามด้วย
น้ำปลาจ้ะ
น้ำปลานะครับ จากนั้นเหยาะ
ราชาชูรสจ้ะ
ราชาชูรสนะ
รสราชาจ้ะ
ใส่รสราชาด้วยนะ ขั้นตอนการชิมนะครับ จะได้ไหม
ได้แล้วจ้ะ
อร่อยแล้วนะ
จ้ะ
อ่า เรียบร้อยนะครับ แกงส้มปลาทะเลกับปูทะเลนะยาย
จ้ะ
มาลองชิมกันนะครับ แกงส้มเนี่ย อ่า ต้องกินคู่กับปลาเค็มทอดนี่ ชิมในกระทะเลยครับ ตักราดเลยนะครับ นี่ปูดำ หน่อไม้ดองหน่อยฮะ เนี่ยมันปูเห็นไหมครับ นี่ ลองไหมยาย
อืม
ไม่ ยังไม่กินเหรอ
อืม
<laughs> อุ้ยร้อนๆจากเตาครับ นี่ อืม อืม ชื่นใจครับ มันอร่อยด้วยความที่มันเป็นของสดๆใหม่ๆอ่ะ ปลาไปวางกันมาแล้วก็เอากลับมาถึงก็มาทำกินนะครับ อืม แต่ร้อนหน่อย ยายกินข้าวเพลนยัง
กินแล้ว
กินแล้วเหรอ <laughs> ยายกินข้าวเพลนไปแล้วนะครับ อีกสักที นี่กับปลาเค็มฮะ อืม ปูนะครับ กัดเลย อืม ไหลย้อย อืม ก็ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้าๆเนี่ยชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับช่วยการกด
กดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะ
<laughs> อย่าลืมตัวดิเออ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่
คลิปหน้าจ้ะ
ส่วนคลิปนี้
ขอลาไปก่อนจ้ะ
สวัสดีครับ <laughs> บ๊ายบาย ตักแกงส้มไปฝากในพานนะครับ ไปเที่ยวบ้านในพานกันอีกแล้ว นะ นั่งถอดเสื้อหนังแดงนะครับ วันนี้อยู่คนเดียวเหรอ
คนเดียว
น้องสาวไม่อยู่เหรอ
มันจะกลับมาจากลาดเลย
อ่ะ แกง แกงส้ม อ่ะ